สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยกับ YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ คลิปนี้นะคะปาก็จะมานำเสนอผลงานการพับเหรียญโปรยทานแบบถุงทองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะชิ้นงานในรูปแบบนี้สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะปาขอเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ต้องการรับชมคลิปวิธีการทำเหรียญโปรยทานแบบถุงทองทุกๆขั้นตอน สามารถเข้าไปรับชมคลิปได้ที่ทางช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตยตามที่ขึ้นไว้บนหน้าจอเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจสั่งทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่า inbox เข้าไปทางแชทเพจก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก แล้วก็ทางเพจของเรานะคะ ก็จะมีการจัดจำหน่ายตรงส่วนของโบจิ๋วจะมีทั้งหมด 10 สีค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกสีได้ตามชอบ แล้วก็จะมีการทำจุกพัดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะจุกพัดในรูปแบบนี้ค่ะ ซึ่งนำไปประกอบตรงส่วนของชิ้นงานเหรียญโปรยทานแบบต่างๆ ได้ ในส่วนของโบจิ๋วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงส่วนนี้จะเป็นตัวอย่างเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆจะสั่งทำเป็นริบบิ้นแบบไหนก็ได้ตรงนี้เอาที่เราชอบค่ะ ปะขอเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจสั่งทำติดต่อเข้าไปได้ที่ทางแชทเพจโดยตรงเลยนะคะ ที่เพจปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาประกอบชิ้นงานตรงส่วนของจุกพัดแล้วก็โบจิ๋วให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงบางขั้นตอนเท่านั้นนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย อย่างในส่วนของตัวชิ้นงานตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเหรียญค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเราทำในลักษณะนี้แล้วก็ ใส่เหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูวิธีการประกอบจุกพัด โดยเราจะหันฝั่งที่เป็นรูกว้างนะคะ ขึ้นด้านบน จากนั้นก็นำกาวร้อนนะคะ มายิงกาวตรงส่วนของที่เป็นมุมที่เราพันเทปใส่ในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำฝั่งที่เรายิงกาวร้อนนะคะ ค่อยๆสอดเข้าไปตรงกึ่งกลางค่ะ จัดให้ได้ระยะมุมตามที่เราต้องการค่ะ และเมื่อกาวเย็นตัวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะประกอบตรงส่วนของโบจิ๋วเข้าไปตรงกึ่งกลางจุกพัดนะคะ โดยการนำในส่วนของกาวร้อนมายิงตรงกึ่งกลางโบจิ๋ว ยิงฝั่งที่เราผูกปมค่ะ วิธีการทำโบจิ๋วหรือว่าการทำจุกพัดนะคะ ก็มีคลิปวิธีการให้ ก็มีคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ สามารถเข้าไปรับชมคลิปได้เลยค่ะ ตามที่ปาแจ้งไว้ตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะ สามารถ พิมพ์ค้นหาชื่อช่อง YouTube PPP Channel แล้วก็ เพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตย ก็จะมีคลิปวิธีการทำทุกขั้นตอนเลยนะคะ เมื่อเราประกอบเข้าไปตรงกึ่งกลางแล้วเพื่อนๆก็จับไว้ให้แน่นก่อน รอให้ตรงส่วนของกาวเซ็ตตัวก่อนค่อยปล่อยมือค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งค่ะ ในส่วนของผลงานหรือว่าชิ้นงานตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเพื่อนๆFC ที่สั่งทำเข้ามานะคะ ปาเห็นว่าชิ้นงานตรงนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยปาก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะสั่งทำในส่วนของแบบตามในคลิปนี้เลยก็ได้เลยค่ะ ก็สอบถามเข้าไปที่ inbox ของเพจปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตยได้เลย ค่ะเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ